สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำวิธีการแปลงวันที่นะครับ จากวันที่ที่เป็นของฝรั่งนะครับ เป็นคศนี่ให้เป็นวันที่เป็นพศนะครับ ด้วยสคริปต์สั้นๆนะครับ ซึ่งเครดิตนี้ต้องยกให้อาจารย์ดรัณภพยิ้มแย้มนะครับ เจ้าของสคริปต์นะครับ เขียนโค้ดสั้นๆ แต่ได้ผลน่าพอใจมากๆเลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมเปิดสคริปต์ฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะเริ่มจากการ log ดูก่อนนะครับ log วันที่ปัจจุบันดูก่อนนะครับ ก็คือ logger.log นะครับ วิธีการดูค่านะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า new date นะครับ new date แบบนี้ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด อันนี้เราเรียกว่าฟังก์ชันวันที่ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ new date เสร็จแล้วก็ลองกดปุ่มเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เพื่อให้ log ค่าออกมาดูนี่ไงครับ วันนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ก็คือวันเสาร์นะครับ เดือนธันวาคมวันที่3นะครับ เวลาบ่ายโมงนะครับ แล้วก็พศเห็นไหมครับ เป็น 2022 นะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย เราอยากให้มันเป็นวันที่เป็นภาษาไทยเราต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับ ให้ประกาศตัวแปรขึ้นมาก่อนตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ let นะฮะ today วันนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ new date นะก็คือ new date แบบนี้นะครับ เหมือนที่เราล็อกเลย จากนั้นนะครับให้เพิ่มคำสั่งโดยการพิมพ์ dot ลงไปนะครับ แล้วก็ไปเลือก dot to นะครับ เนี่ยตัวนี้ local date string นะครับ dot to local date string ตรงนี้ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ จากนั้นพิมพ์ double quote เข้าไป พิมพ์ th ตัวเล็กก่อนแล้วก็ขีดนะครับ th ใหญ่นะ เสร็จแล้วนะครับเอา cursor นะครับออกมานอก double quote ใส่คอมมาเข้าไป แล้วก็พิมพ์ปีกกาเปิดปิดขึ้นมาเคาะ enter หนึ่งครั้งครับ เมื่อเราเคาะ enter ขึ้นมานะครับ เราก็มาระบุวันก่อนก็คือ day นะครับ day colon นะครับ double quote ให้นะวันที่นี้เป็นตัวเลขนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ numeric นะครับ numeric แบบนี้ จากนั้นคอมมานะครับ ค่าต่อไปก็คือ month นะครับ month นะครับ month colon นะครับ double quote นะครับ ให้เป็นแบบ long นะครับ เป็นชนิด long comma นะครับ แล้วก็ year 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 colon นะครับ double quote ก็เป็น numeric เหมือนกันนะครับ เป็นตัวเลขนะฮะ numeric โอเคนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา logger today ดูนะครับ logger log Today นะครับหลังจากที่เราใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับ ว่าจะได้ออกมาเป็นภาษาไทย เป็นแบบปีพศหรือเปล่านะครับกดปุ่มเรียกใช้ครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ logger ตัวแรกก็คือ new date นะครับก็จะเป็นวันแบบนี้เห็นไหมครับ แต่พอเราใช้ today new date นะครับตามสูตรนี้เราจะได้มาเป็นวันที่ 3 ธันวาคม 2565 นี่นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้เว็บแอปของเราไปแสดงวันที่เป็นภาษาไทยแบบนี้ เราก็เขียนโค้ดตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปอัปเดตโค้ดนะครับในระบบแจ้งการมาเรียนของนักเรียนดูนะครับผมก็จะล็อก copy โค้ดนี้เลยนะครับ Ctrl C นะครับจากนั้นก็จะไป เปิดโค้ดนะครับการแจ้งการมาเรียน ซึ่งเดิมนั้นนะครับในการแจ้งการมาเรียนของผมเนี่ยนะครับ เวลาแจ้งมันจะเป็นวันที่แบบนี้ slash slash แบบนี้นะครับมันก็ยังงงๆอยู่เนาะ11 คือ เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะให้ระบุมาเป็น ชื่อเดือนแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมก็จะมาที่ code.gs นะครับประมาณบรรทัดที่100นะ100กว่าๆนี่แหละเนาะนะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ today เห็นไหมครับเดี๋ยวตัวนี้ผมคอมเมนต์ไว้ดีกว่าเนี่ย today นะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นคำสั่งนี้แทนนะครับ today เห็นไหมครับ ให้ today นะครับมีค่าตามนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยว มีการประกาศตัวแปรไว้ก่อนแล้วผมก็ไม่ต้องประกาศซ้ำนะครับ today เท่ากับ new แบบนี้นะครับ กดบันทึกครับ นี่ครับเดี๋ยวมาใช้ตรงนี้ดูนะครับ บันทึกเสร็จนะครับ ผมก็จะลอง refresh ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นการเช็คการมาเรียนนักเรียนทั้งหมด 45 คน ผมจะกดบันทึกข้อมูลเลย นะครับ พอบันทึกข้อมูลเสร็จเนี่ยนะครับใน Google Slide เนี่ยมันจะต้องกลายเป็นวันปกตินะมันจะต้องกลายเป็นวันที่มันเป็นภาษาไทยนะครับเนี่ยแจ้งการ มาเรียนแล้ว นี่ไงครับเรียบร้อยนะครับ ก็จะกลายเป็นวันที่ 3 ธันวาคม 2565 นี่นะครับ ถ้าเราอยากใส่วันที่ก็บวกคำว่าวันที่เข้าไปเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยกดคำว่า today เท่ากับวันที่ บวกเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะฮะ เท่ากับใส่ single quote ก่อนพิมพ์คำว่าวันที่อ้าวโทษโทษโทษ วันที่ นะครับ เคาะวรรคนะใส่ single quote เข้าไปแบบนี้แล้วก็บวกนะเพราะมันเป็นตัวแปรเห็นไหมครับ นี่มันก็จะกลายเป็นวันที่ 3 ธันวาคม 2565 นะครับเวลามันปรากฏอยู่ตัวนี้มันก็จะมีคำว่าวันที่คำนำหน้าด้วยเห็นไหมครับ นี่คือการนำประโยชน์ไปใช้นะครับในการแปลงวันที่นะครับเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นปีพศด้วยนะครับ ก็ลองไปอัปเดตโค้ดตามนี้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ